เวลาเราฝึกลูกกระตุ้นพัฒนาการลูกเนี่ย ถ้าเราปรับสิ่งแวดล้อมแล้วเราก็ใช้สิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันที่เขาใช้ชีวิตร่วมกับเราเนี่ยเป็นการกระตุ้นคำกระตุ้นพัฒนาการได้หมดเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ เราจะจัดการกระตุ้นพัฒนาการเนี่ยให้เราจัดอยู่ในห้องนะคะในห้องเล็กๆเพื่อเราจะควบคุมได้ควบคุมได้ เอ่อควบคุมไม่ให้น้องเห็นสิ่งอื่นงดการได้ยินสิ่งอื่นว่างั้นเถอะไม่เปิดทีวีทิ้งไว้ไม่เปิดวิทยุทิ้งไว้ให้เนี่ยอยู่กันสองคนสามคนที่จะเชียร์จะคอยเล่นเพื่อให้ลูกโต้ตอบได้ดีอะไรประมาณนี้เนาะแล้วเขาก็จะไม่วิ่งหนีไปไกลด้วยนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา